เราด้วย
ว่าไงล่ะใส่ร้ายคนอื่นไม่ดีนะริว่า
ระบบจะเปิดเวลาใน สาม สอง หนึ่ง
ไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยก็มีคนเชื่อฉัน ขอบคุณนะแมทธิวเมย์ที่เชื่อฉันมาตลอด
ชะชะฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันแค่
ช่างมันเถอะริว่าชีวิตฉันใกล้หมดแล้วโกรธเธอไม่ทันแล้วล่ะ ฉันดีใจนะที่มีพวกเธอเป็นเพื่อน
ทำไมไม่มีใครเชื่อเธอตั้งแต่แรก
ผมขอโทษนะที่ช่วยอะไรคุณไม่ได้เลย
ฉันเป็นคนทำให้เขาโดดเดี่ยวจนวินาทีสุดท้ายฉันขอโทษนะลีนา
มันสายไปแล้วเป็นเพราะเธอคนเดียว กดติดตามกดถูกใจกดแชร์ให้ด้วยนะครับ
เราก็แค่ล้อเล่น ทำไมต้องรู้สึกผิดแบบนี้
ริว่าจำฉันได้ไหม
มามาไม่ไม่ ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ
ตอนฉันร้องไห้ ตอนทุกคนหันหลังให้ ตอนเวลาในหัวฉันลดลง เธอหัวเราะใส่ฉัน เธอจะหนีไปไหนกลับมานี่ คำโกหกของเธอทำให้ฉันตายอย่างโดดเดี่ยว ตอนนี้ถึงตาฉันแล้ว
ลีน่าขอร้องล่ะ ฉันขอโทษ ฉันผิดไปแล้ว
ฉันไม่ได้ต้องการคำขอโทษ ฉันต้องการให้เธอรู้สึก ว่าการไม่มีใครเชื่อมันเป็นยังไง
พี่แม่ทิวช่วยริวาด้วยค่ะ พี่แม่ช่วยริวาด้วย ทำไมไม่มีใครเห็นเราไม่มีใครได้ยินเราเลย เมเธอเห็นฉันไหม เธอได้ยินเสียงฉันไหมช่วยฉันด้วย ลีน่า ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่ามันเจ็บแค่ไหนที่ไม่มีใครเชื่อ ได้โปรด คืนชีวิตให้ฉันเถอะ
ความเจ็บปวดที่ฉันเจอ มันมากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเธอเยอะ